สวัสดีค่ะ พบกับรายงานสถานการณ์น้ำประจำวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะกรมชลประทาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เริ่มต้นด้วยสภาพภูมิอากาศโดยทั่วไปประจำวันนี้ บริเวณความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด โดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันในขณะที่ลมใต้ยังคงพัดปกคลุมภาคตะวันออก ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่ง สำหรับลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ในขณะที่ลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ทางด้านสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางทั่วประเทศ มีปริมาณน้ำรวมทั้งสิ้น สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละหกสิบของความจุอ่าง ปริมาณน้ำใช้การคงเหลือ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร เฉพาะสี่เขื่อนหลัก ลุ่มน้ำเจ้าพระยา มีปริมาณน้ำรวมกันทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละห้าสิบของความจุอ่าง ปริมาณน้ำใช้การคงเหลือ ห้าพันแปดร้อยสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร สำหรับสภาพน้ำท่า ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง มีปริมาณน้ำไหลผ่านสถานีวัดน้ำ ซี สอง จังหวัดนครสวรรค์ วัดได้ สองร้อยแปดสิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที น้ำผ่านท้ายเขื่อนเจ้าพระยา ที่สถานี ซี สิบสาม จังหวัดชัยนาท ในอัตรา แปดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีด้านการจัดสรรน้ำในช่วงฤดูแล้งทั้งประเทศ เพื่อการอุปโภคบริโภค การเกษตร การรักษาระบบนิเวศ และการอุตสาหกรรม มีการใช้น้ำไปแล้วกว่า สองหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละแปดสิบเอ็ดของแผน แล้วทั้งหมดคือภาพรวมสถานการณ์น้ำประจำวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ